โอเค
เออแต่หน้าคือของแม่เอา
จากหน้าคือของแม่
ภาพบุรุษจะแกะ
อันนี้เป็นสุภาพบุรุษแกะให้ภรรยานะฮะ สุภาพบุรุษแกะ กล่องให้ภรรยานะครับมาดูเซอร์ไพรส์อะไรพี่นุชหรือเปล่าวันนี้
แทน
คืออะไรคืออะไร
คืออะไร อ๋อ
นาฬิกา
อันนี้รู้แล้ว เป็น เอฟ ซี ต่างประเทศค่ะพี่โจ
อ๋อเหรอ
ทักมาในร้านผ้าอันนี้น่าจะเป็นของดิ้งนะดิ้งดิ้งมาดูเร็วลูก
ดิ้งมาดิ้งมาดูอะไรหน่อย
โอ้ระวังอันนี้น่าจะเป็นสมาร์ทวอทช์ที่พี่เขาจะส่งมาให้นะ
ไหน
เดี๋ยวเราเราดูว่าใช่ไหม
ไหน ไหน
พ่อมือสั่นมือสั่น
มือสั่น <laughs> อย่าสั่นอย่าสั่น
มือสั่นมือสั่น
อย่าสั่นอย่าสั่น
พ่อสั่นเลย นี่นี่ไงนี่
นี่เหรอ
คืออะไรสวยไหมอ่ะ ไหนดูหน่อยดิดิ้งดูหน่อย
นาฬิกา
โอ้ยนาฬิกานาฬิโมงครับนาฬิโมง
นาฬิโมง
อันนั้นคือ
ดู
อันนี้อะไรแว่นตา
พี่โจดูดูแขนน้อง นี่มันดูอะไรได้บ้างในสายสิญจน์ทั้งนั้นเลย
เออ ดูอะไรได้บ้าง
ไม่อยากตัดออก
ไม่มีเวลาดูมีแต่สาย
เขาก็ให้
ว้าวอันนี้มันแดด
อ่ะชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
โชว์เลยพ่อเลย
ชิ้นต่อไปคืออะไร
เอฟ ซี บอกว่าให้พ่อใส่ขับรถ
โอ้โหย
โอ้ยี่ห้ออะไรพี่โจดูดู
โอ้ย Ray-Ban น่ะ ดูดิ
น่าอิจฉาแล้วสิ
โอ้ย Ray-Ban น่ะไหนใส่ดูดิใส่ดูดิใส่ดูใส่ใส่ดูก่อนใส่ดู
อิจฉาแล้วสิ ไหนใส่ใส่มา ไหนแล้วขับสิบโลนะพี่โจเนาะ
เออเอาเฮ้ย เอาเท่มาก
ไม่ค่อยเหอะ
ใส่ขับ รถไถก็ได้ใส่ขับรถส่วนตัวก็ได้
อันนี้คือไม่เห่อเลยนะ
น่ะ
ไม่เห่อเลยแกะชิ้นต่อไปคุณพ่อ
แกะชิ้นต่อไป มีอะไรอีก ดูฮะอันนี้กระเป๋าน่าจะเป็นของน่าจะเป็นของแม่เนาะ ใบนี้
เออของแม่มีด้วย
อ๋อมีหมวกด้วย นี่หมวกใครหมวกดิ้งหรือหมวกพ่อ
ใครใส่ก็ได้
นะใครนะของใครนะ
อันนี้น่าจะเป็นของแม่กระเป๋าคาดเอวหรือของพ่อ
โอ้
อ๋อ
น่าจะมีเงินด้วยเนี่ย
อุ้ย
ไหนไหน
จริงดิ
เต็มเลยมาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มาลุ้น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 
เห็นเท่ โอ้
อ๋อ
แบงค์เต็มเลย
แบงค์เต็มเลย โอ้ดูดิ
โอ้ มีสายยาวให้ด้วย
วันนี้ครับ อ๋อ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี แม่ส่งมาให้นะฮะ
ค่ะ
เป็นเป็นของของรางวัลของขวัญ
เป็นของขวัญค่ะ
เป็นของขวัญให้กับ อ่าน้องด้วยน้องสดิ้งด้วยแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วย
ถือว่าเป็นของขวัญวันปัจฉิมแล้วกัน
มีอยู่วันหนึ่งที่น้องบูมส่งส่งเสื้อมาให้นะคะ
ฮะ ครับ
คือพ่อก็นั่งมองตาละห้อย เอฟ ซี ก็เลยสงสารพ่อ
อ่า อ๋อทำไมเราไม่ได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ของพ่อไม่มี
เออ อ๋อวันนี้ เอฟ ซี เลยส่งมาให้นะ
เออได้แล้ว
อ่าน้องได้นาฬิกา
เหมือนที่
คุณพ่อได้ทั้งหมวกแล้วก็
เหมือนที่ฝึกใหม่เลย
แว่นตานะครับเออ
เออไม่เห่อเลยนะคะไม่เห่อเลยไม่เห่อเลย
ไม่เหอะ ส่วนคุณแม่ กระเป๋าหนึ่งใบ
ของแม่น่าจะเป็นอันนี้นะคะอ๋อนี่ดูลูกสาวไม่เห่อเลย
อ่านี่ลูกสาวไม่เห่อเลยครับ
ไม่เห่อเลยค่ะไม่เห่อเลย
น้องใส่โชว์เลยฮะ
ไม่เห่อเลย
นี่ครับนาฬิกา
อันเดิมใส่สามปีแล้วมั้ง
ขอบคุณด้วยลูกขอบคุณด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย นะครับครอบครัวหันษาครับ
นี่ไม่ไม่เห่อเลยนะคะไม่เห่อเลย
วันนี้
ไม่ค่อยจะเห่อเลยนะแต่แบบว่า
สวยครับสวย
อยากอยากรื้อแล้ว
เฮ้ยแต่คุณพ่อเท่อะใส่แว่นตา
ครับอย่างนี้เลยนะ
เหมือนตีใหญ่อ่ะ
เออ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ส่งของขวัญมาให้ครอบครัว
ครับ
วงศรีชานะครับขอบพระคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่เลยนะครับช่อง อ่าแม่ชมพู่แฟมิลี่นะครับ
แม่น้องชมพู่แฟมิลี่
แม่น้องชมพู่แฟมิลี่ครับอย่าลืม
ฝากช่องลูกสาวหน่อยพี่โจ
ฝากช่องอ่ะ
แนนจุศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็
อ๋อแนนจุแนนจุ
แนนจุเป็นพี่คนโต
อ๋อแนนจุเป็นพี่คนโตแนนจุศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็
ช่องอะไรลูก
น้องไอ Channel
น้องไอซ์ Channel ของคุณพ่อมีไหม
เออ
ยังไม่ได้ทำครับ
ยังไม่ทำอนาคตทำแน่นอนอ่า
นี่ค่ะ อ่าค่ะอนาคตเดี๋ยวให้พี่โจทำให้นะ
ครับผมขอบคุณนะครับ
มีชมพู่เพชรแล้วก็สหายพายุนะ
สหายพายุนะครับ
สหายพายุศูนย์แปดนะคะ
อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วกด subscribe สั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับอ่าแม่น้องชมพู่แฟมิลี่นะครับแล้วก็อ่าช่อง YouTube น้องไอซ์นะฮะ
ไม่เห่อเลยไม่เห่อเลย
ไม่เห่อเลยไม่เห่อเลย
ไม่เห่อเลย
<laughs> โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะ มีพัสดุมาที่บ้านอีกแล้วนะคะ ดูผมแม่ น้องแพรเปียผมให้แม่นะ
สวัสดีครับ
หัวล้านยิ่งกว่าเก่าอีก มาดูกันเลยค่ะ อันนี้พัสดุมาจากน้องบูมนะคะนะ สองครั้งแล้วนะคะครั้งที่สองนะ ครั้งนี้ก็จะหน้าถึงแม่นะคะมาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะ อะไรเนี่ยทำไมน่ารักมุ้งมิ้งอย่างนี้ นี่ดิ้งดูจ่าหน้านี่ถึงใครนี่ ไม่เห็นดอเด็กดอเด็ก ชุดนอนจากพี่นัทอเมริกาฝากให้น้องสดิ้งนะครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะลูกขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะแล้วที่ไหน
ของจากร้านน้องบูมนะคะ นะจากน้องบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะนะสวยมากๆเลยนะอันนี้กระเป๋าให้ใครเนี่ยของแม่ละมั้งไหนไหน
เอาไม่ฟังด้วย
ให้น้องสดิ้งอีกแล้ว <laughs> ให้น้องสดิ้งอีกแล้ว อันนี้ล่ะ อ๋ออันนี้ของแม่แล้วถึงคิวแม่แล้วนะคะขอบคุณน้องบูมน้อยด้วยนะคะขอบคุณพี่นัทด้วยนะ
แล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
อยากดูกระเป๋า
พ่อแบบนั่งนิ่งเลยไม่ได้ขอบคุณพ่อขอบคุณบ้างก็ได้นะพ่อนะ
พ่อไม่มีของ
มันน่าจะเป็นของพ่อนะอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างหลังนะคะ อ๋อมันเป็นชุดนอน อืมแม่ หีบห่อนะคะทำอย่างดีเลยนะคะมีถุงซิปให้อย่างดีเลยนะ
เฮ้ย
ร้านน้องบูมนะคะร้านน้องบูมน้อยร้อยเอ็ดนะคะนะ มีถุงซิปใส่ของให้อย่างดีเลยเด้อแพ็คอย่างดีนะคะ
อะไร
โอ้โห อันนี้จ่าหน้าผิดหรือเปล่าเนี่ย ให้แม่น้องชมพู่ค่ะ น่ารักเกินไปไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่จะพยายามใส่นะคะถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องเป็นของดิ้งแหละ น่ารักมากๆเลยนะคะเสื้อไซส์ เอส เลยนะ น่ารักมากเลยนะคะ
ว้าว
นี่ ตัวนี้ไซส์ เอส อีกแล้วดิ้งเอ้ย
ของค่อยนี่ละสวัสดี
ตัวนี้ก็ไซส์ เอส อีกแล้วนะคะ
โอ้นี่แม่แม่
โอ้โห
ของแม่แน่นอน
ของดิ้งคงต้องเป็นของแม่ของแม่ต้องเป็นของดิ้ง
ดู เหี้ยเรืออยู่
โอ้ไซส์ เอส ทุกตัวเลย ความหวังความหวังสิ้นสุดแล้ว
เขาเห็นแม่ตัวน้อยก็เลยแบบเอาตัวน้อยๆมา นี่ของแม่ต้องเสื้อแบบนี้ ชุดนอนแน่นอน ช่วงนี้ใส่ไม่ได้หรอกน้องอ่ะ
ว้าว นี่ เสื้อนะคะชุดนอนนะ
คอยแบบหวานหวานแหววเกิน
เนาะ
อืมแม่ชอบแบบหวานแหววชอบแบบแบด
นี่นะคะ
<laughs> จบเลย
ผ้านิ่มมากนะคะผ้านิ่มมาก นี่ค่ะ ผ้านิ่มมากๆเลยนะคะเสื้อผ้าจากร้านน้องบูมนะคะผ้าดีทุกตัวเลยนะผ้าแบบนิ่มมากเลยนะคะ โอ้ ตัวนี้ลายพ้อยเลยพ่อจะหาแม่เจอไหมเนี่ย
ตัวนี้สวยอ่ะ
สวยเลยลูก
เคยเห็นเขาขาย
นี่ ยิ่งดูร้านพี่บูมใช่ไหม
ไม่รู้ไม่น่าใช่
นี่นะคะเสื้อผ้าจากร้านน้องบูมน้อยนะคะ
นี่อันนี้
นี่นะคะ ตอนนี้นะคะแม่ยายน้องบูมน้อยนะคะแม่ยายน้องบูมน้อยโดนรถชนนะคะนะฝากเป็นกำลังใจให้น้องบูมด้วยนะคะแล้วก็น้องหมวยด้วยนะ ขอให้คุณแม่หายไวๆนะคะนะขอบคุณยังขายของอยู่นะคะ แบบ เอ่อวันนี้น้องน่าจะไปเฝ้าเอ่อคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีมีลูกเล็กด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องบูมน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณด้วยนะที่เอ่อพี่นัทนะคะพี่นัทนะส่งของมาให้พวกเรานะคะขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็ ขอบคุณน้องบูมน้อยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอให้คุณแม่หายไวๆเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ